ประสบการณ์ยกครอบครัวเที่ยวดูไบ หนิงปณิตาขยาดขอเอาอีกแล้ว หนิงปณิตาพาครอบครัว สิบเอ็ด ชีวิตไปเที่ยวดูไบเมืองสวรรค์ของใครหลายคนแต่ต้องเผชิญวิกฤตเกือบเอาชีวิตไม่รอด ขอพระเจ้าช่วยตลอดเวลาไปเผชิญวิบากกรรมภัยธรรมชาติในรอบ สามสิบ ปีที่ประเทศดูไบทั้งน้ำท่วมเส้นทางถูกตัดไฟบินไม่ได้ทำเอาหนิงปณิตาที่ยกครอบครัวกว่า สิบเอ็ด ชีวิตไปเที่ยวเพื่อหาความสุขกับรู้สึกทุกข์หนักประสบการณ์ที่เกิดขึ้นทำเจ้าตัวถึงกับออกปากไม่เอาอีกแล้วตอนแรกสนุกดีว่ามาต่างประเทศแล้วน้ำท่วม แต่หลังๆใช้คำว่าไม่สนุกเลย เพราะน้ำไม่สูงขึ้นมาเรื่อยๆ สถานีรถไฟฟ้าต้องเดินลุยน้ำเพื่อกลับไปสู่โรงแรมของเรา เพราะเขาบอกว่าจุดโรงแรมของเราเป็นจุดที่น่าจะปลอดภัยที่ แต่ตอนนั้นรถหายากมาก โทรศัพท์มือถือแบตกำลังจะหมดต้องตัดสินใจหาโรงแรมนอนแถวนั้นกลับโรงแรมเราไม่ได้แล้ว เอาเป็นว่าสมบุกสมบันแบบในหนัง แต่ที่เราห่วงคือเราอุตส่าห์หารถให้แม่เราได้แล้วแต่รถที่แม่เรานั่งดันถูกชนติดอยู่ท่ามกลางน้ำในช่วงที่มืดแล้วนานกว่าสี่ชั่วโมง ใจตอนนั้นคือต้องพยายามมีสติให้ได้ เพราะอยู่กับแม่อยู่เด็กเราจะออกอาการกลัวไม่ได้ แล้วหนิงเป็นคนดูแลนิรินทร์กับหลานอีกสองคนซึ่งเป็นเด็กเล็กหมด สิบเอ็ด ขวบกับสี่ขวบเราก็ต้องพยายามบอกว่ามันเป็นเกม แล้วมันมีเหตุการณ์น่ากลัวคือเดินเดินอยู่สิ่งที่เป็นรั้วบ้านมันหล่นลงมาเฉียดหลังเราและเป็นรั้วแหลมแหลมแต่เด็กหัวเราะจิตวิทยาที่ต้องอยู่กับเด็กต้องใช้ให้เป็นประโยชน์มากแต่ตอนนั้นคือไมเกรนในหัวเต้นตุบๆเพราะไม่เคยคิดว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้วันหนึ่งน้ำท่วมวันหนึ่งคือเขาเคลียร์สถานการณ์สนามบินต้องเลื่อนเป็นหนึ่งร้อยไฟซึ่งคนจากทั่วโลกคือไปรอที่สนามบินเพื่อจะเข้าเกตเพื่อจะบินออกมันเป็นอะไรที่สุดมากๆพอมันผ่านมาได้ก็คิดนะว่าทำไมฉันต้องเจออะไรหนักแบบนี้